สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนจ้า วันนี้พามาเบิ่งน้องอูฐจ้า พี่น้องจ้า พอดีว่าเป็นทางผ่านที่สิไปอาบูดาบีเนาะจ้าเนาะ เห็นอูฐจ้า อยู่ข้างหนทางจ้า ก็เลยพาลงมาเบิ่ง เบิ่งดูจ้า หลายหลายเป็นทะเลทรายเนาะจ้า ทะเลทราย เพิ่นก็สิเอาออกเลี้ยงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพิ่นก็เอาเข้าบ้าน คือกันกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ้านเราเนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นประมาณนั้นจ้า อันนี้เวลาก็ประมาณ ห้าโมงแลงเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิเอาเข้าบ้านแล้วจ้า อันนี้คือเพิ่นย่างเข้าบ้านเด้นี่จ้า มีลูกน้อยนำจ้า เบิ่งดู หัวก็ออก โอเค
Stop or I continue?
วิดีโอ อืม
July.
โอเค นอนนี่ <laughs> เท่าที่สังเกตเห็นเนาะจ้ะเนาะ สิมีรถคันใหญ่ๆขับตาม อันนี้ก็อาจสิเป็นเจ้าของฟาร์มอูฐเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นขับตาม ก็สิมีเอ่อ คนเลี้ยงอูฐอีกต่างหาก เจ้าของฟาร์มก็สิขับรถตามประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ คิดว่าสิเป็นแบบนั้นเนาะจ้ะ ช่วยช่วย He's afraid or no? He's He's afraid. Stop.
Oh my God. <laughs> I forget to do mm, the late. <laughs> อันนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นสนามฝึกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นแล่น มันมีคล้ายๆกับว่าเป็นมีคนสอนเนาะจ้ะ ออกกำลังกายหรือฝึกอิหยังสักอย่างหนึ่งนะจ๊ะเห็นว่ามีรถขับตามก็สิอาจสิเป็นรถของเจ้าของอูฐเนาะจ้ะเนาะเป็น owner เพิ่นก็บ่กล้าถ่ายหลายจ้ะเพราะบ่รู้ว่าเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายหรือบ่จ้ะ
Yeah.
ก็ได้มาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ
But I remember this this
อันนี้มาพ้อโดยบังเอิญจ้ะบ่ได้ตั้งใจสิพามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะพอดีเห็นแล้วก็เลยเอามาฝากนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะฝากพี่น้องทางบ้านนิดๆหน่อยๆจ้ะ
Ah, take, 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 take.
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิพามาเบิ่งคักๆเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เป็นตลาดเนาะจ้ะเป็นตลาดขายเอ่ออาหารสัตว์จ้า ขายพวกหญ้าสดหญ้าแห้งสำหรับอูฐเนาะจ้ะเนาะมันก็สิมาจอดเรียงกันแบบนี้ล่ะจ้ะฮอดยามมื้อแลงก็มาจอดเรียงขายกันบ่รู้ว่าราคามัดหนึ่งจักบาทเนาะจ้ะเนาะคุยกันบ่รู้เรื่องจ้ะคนขายก็ฟังภาษาอังกฤษบ่รู้เรื่อง <laughs> เลยบ่ได้ข้อมูลจ้ะพี่น้องจ้า